อัปเดตล่าสุดในวันที่ 16 ตุลาคม 2568 ปริมาณฝนระยะนี้เกิดจากร่องมรสุมและลมฝ่ายตะวันออก จับตาการก่อตัวของพายุในมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตกใกล้กับประเทศฟิลิปปินส์ พายุนี้จะทำให้ร่องมรสุมมีกำลังแรงอีกครั้ง พายุจะเคลื่อนตัวต่ำลง ทิศทางของฝนในบริเวณประเทศไทยจะเป็นเช่นไร และจับตาพายุฝั่งตะวันตกของไทย ส่งผลให้ร่องมรสุมมีกำลังแรงอีกครั้ง ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ติดตามอัปเดตสภาพอากาศในวันนี้ปริมาณฝนในวันที่ 16 ตุลาคม 2568 ยังมีโอกาสเกิดฝนตกบางพื้นที่เนื่องจากในวันนี้ลมฝ่ายตะวันออกยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิเริ่มลดลงมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมช่วงเช้าๆแต่เป็นมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนระยะนี้ร่องมรสุมได้เคลื่อนตัวไปปกคลุมบริเวณภาคใต้ทำให้เกิดฝนเพิ่มขึ้นบริเวณภาคใต้ประกอบกับมีลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้าปกคลุมทิศทางของลมเริ่มมีการแปรปรวนมีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดผ่านบริเวณทะเลจีนใต้การก่อตัวของพายุบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตกยังคงมีการก่อตัวอย่างต่อเนื่องระยะนี้ยังอยู่ในปรากฏการณ์ลานีญาทำให้ลมฝ่ายตะวันออกยังคงพัดเข้าปกคลุมทะเลจีนใต้และอ่าวไทย ปริมาณฝนของแต่ละภาคในวันนี้ยังมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางพื้นที่ค่ะโดยมีฝนอยู่ที่ประมาณ40% ไปจนถึง 70% ของพื้นที่ที่ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ประมาณ60% ของพื้นที่เกิดฝนตกหนักได้บางแห่งได้แก่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่อุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรสุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-25 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 30-34 องศาเซลเซียสลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองประมาณ40% ของพื้นที่ได้แก่จังหวัดเลยชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-24 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 32-35 องศาเซลเซียสลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ60% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สิงห์บุรี อ่างทอง กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 21-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองประมาณ70% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองประมาณ70% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ในจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 33-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณ60% ของพื้นที่ บริเวณที่คาดว่าจะมีฝนได้แก่พังงากระบี่และจังหวัดตรัง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 31-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองประมาณ70% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 34-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แนวโน้มปริมาณฝนระยะนี้ยังคงมีฝนเกิดขึ้นเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง หลังจากวันที่ 16 ตุลาคมไปแล้ว ปริมาณฝนจะเริ่มลดน้อยลงโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเหลือฝนอยู่ที่ประมาณ20-40% ของพื้นที่ ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกจะมีฝนอยู่ที่ประมาณ40-60% ของพื้นที่ ภาคใต้ทั้งสองฝั่งทั้งภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีฝนเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเริ่มเข้าสู่ฤดูมรสุมลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดผ่านทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยโอกาสเกิดฝนจะเพิ่มขึ้นเป็น70-80% ของพื้นที่คลื่นลมจะเริ่มสูงขึ้น อัปเดตปริมาณฝนและการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนในช่วง0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้า บริเวณภาคเหนือยังได้รับอิทธิพลจากลมฝ่ายตะวันออกทำให้เกิดฝนตกบริเวณภาคเหนือตอนบน เช่นในจังหวัดเชียงราย อำเภอเชียงแสน อำเภอพาน อำเภอป่าแดด แม่สวย อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดพะเยา อำเภอแม่ใจ อำเภอภูกามยาว อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดน่าน มีฝนเกิดขึ้นที่บริเวณอำเภอเมืองน่าน อำเภอเวียงสานาน้อยและนาหมื่น จังหวัดแพร่ มีฝนที่อำเภอสอง อำเภอร้องกวาง หนองม่วงไข่ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดลำปาง มีฝนที่วังเหนือ เมืองปาน แจ้ห่ม ห้างฉัตร อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำพูน มีฝนเกิดขึ้นที่บ้านทิ อำเภอเมืองลำพูน เวียงหนองล่อง แม่ทา จังหวัดเชียงใหม่ มีฝนที่อำเภอแม่ออน ดอยสะเก็ด อำเภอเมืองเชียงใหม่ สันทราย สันกำแพง แม่วาง สารภี จังหวัดตาก มีฝนได้เล็กน้อยที่อำเภอพบพระ อุ้มผาง จังหวัดกำแพงเพชร มีฝนที่คลองลาน ปางศิลาทอง จังหวัดพิจิตร มีฝนเล็กน้อยที่อำเภอบางมูลนาก ตะพานหิน ดงเจริญ และทับคล้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ มีฝนได้เล็กน้อยที่อำเภอชนแดน ปริมาณฝนบริเวณภาคเหนือ เริ่มลดน้อยลงในช่วงเช้าวันนี้ คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกได้เคลื่อนไปปกคลุมจนถึงประเทศเมียนมา บังคลาเทศ และอินเดียค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือปริมาณฝนค่อนข้างน้อยค่ะ มีเมฆครึ้มปกคลุมในจังหวัดขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด เป็นฝนปรอยและจังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ยางตลาด กำมะลาไสย จังหวัดมหาสารคาม อำเภอเมือง บรบือ กุดรัง จังหวัดขอนแก่น อำเภอพล บ้านไผ่ จังหวัดนครราชสีมา มีเมฆครึ้มเล็กน้อยที่จักราช หนองบุญมาก เฉลิมพระเกียรติ ภาคกลางยังมีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมและมีฝนปรอยตกหนักสลับเบา จังหวัดนครสวรรค์ อำเภอบรรพตพิสัย ก้าวเลี้ยว อำเภอเมืองนครสวรรค์ อำเภอแม่วง แม่เปิล ชุมตาบง และลาดยาว จังหวัดอุทัยธานี อำเภอลานสัก ห้วยคด บ้านไร่ จังหวัดชัยนาท มีฝนเล็กน้อย หนองมะโมง อำเภอเนินขาม จังหวัดสิงห์บุรี มีฝนเล็กน้อยที่บริเวณอำเภอท่าช้าง จังหวัดอ่างทอง อำเภอเมืองอ่างทอง ป่าโมก พระนครศรีอยุธยา อำเภอพระนครศรีอยุธยา บางบาน เสนา บางปะอิน ผักไห่ ลาดบัวหลวง จังหวัดปทุมธานี สามโคก อำเภอเมือง ลาดหลุมแก้ว จังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอสองพี่น้อง อู่ทอง จังหวัดนครปฐม กำแพงแสน บางเลน อำเภอเมืองนครปฐม ดอนตูม จังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอด่านช้าง อู่ทอง สองพี่น้อง จังหวัดกาญจนบุรี มีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอทองผาภูมิ ศรีสวัสดิ์ ไทรโยค พนมทวน ห้วยกระเจา อำเภอหนองปรือ อำเภอเมืองกาญจนบุรี ท่าม่วง ท่ามะกา ไทรโยค จังหวัดราชบุรี บ้านโป่ง โพธาราม จอมบึง สวนผึ้ง และบ้านคา ปริมาณฝนตกฝั่งตะวันตกของภาคกลาง ส่วนภาคตะวันออกใกล้กับแนวชายฝั่งมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอแกลง วังจันทร์ อำเภอเมืองระยอง บ้านค่าย ภาคใต้ช่วง0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าในจังหวัดเพชรบุรีมีฝนกระจายตัวแต่เป็นฝนปรอยตกเล็กน้อยค่ะอำเภอเมืองเพชรบุรีชะอำ ท่ายาง แก่งกระจาน หนองหญ้าปล้อง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้ามีฝนที่หัวหิน ปราณบุรี 300 ยอด กุยบุรีใกล้กับแนวชายฝั่ง ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ทับสแกบางสะพานน้อยเป็นฝนบางเบาค่ะ ตั้งแต่ชุมพรลงไปจนถึงนราธิวาสท้องฟ้าโปร่งในช่วงเช้าค่ะ อากาศจมตัว มีมวลอากาศเย็นจากซีกโลกใต้แผ่ขึ้นมาปกคลุมด้วยค่ะ อัปเดตโมเดลของ ECMWF มวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1012 ถึง 1014 เริ่มเคลื่อนตัวลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ส่วนลมฝ่ายตะวันออกยังคงพัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทย ภาคใต้ ปริมาณฝนจะเกิดขึ้นบริเวณอ่าวไทยมากยิ่งขึ้น เนื่องจากลมฝ่ายตะวันออกเริ่มพัดเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทย ความชื้นที่ได้จากบริเวณประเทศไทยนั้นได้รับอิทธิพลจากลมฝ่ายตะวันออกพัดปกคลุมในช่วงบ่ายจนถึงค่ำที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนเล็กน้อยส่วนภาคใต้ฝนจะเพิ่มขึ้นช่วงเช้าอากาศจะเริ่มแห้งจมตัวบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงเช้าจะมีอากาศเย็นฝนจะลดลง ประมาณ 14 นาฬิกาเป็นต้นไปที่ภาคเหนือยังได้รับอิทธิพลจากลมฝ่ายตะวันออกอาจมีฝนปรอยเกิดขึ้นที่อำเภอเชียงคำภูซางจังหวัดพะเยาจังหวัดน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติทุ่งช้างอำเภอปัวเชียงกลางสองแควอำเภอเมืองน่านบ่อเกลือแม่จริมอำเภอภูเพียงเวียงสาเป็นฝนเล็กน้อยในจังหวัดน่านส่วนจังหวัดพะเยาลำปางแพร่อุตรดิตถ์เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนมีฝนกระจายตัวแต่เป็นฝนบางๆเบาๆเท่านั้นค่ะ ลำพูนมีฝนตกได้เล็กน้อยตั้งแต่อำเภอเมืองลำพูนจนถึงอำเภอลี้จังหวัดแม่ฮ่องสอนตั้งแต่ขุนยวมแม่ลาน้อยแม่เสรียงสบเมยจังหวัดเชียงใหม่อำเภออมก๋อยอำเภอดอยเต่าอำเภอเมืองเชียงใหม่เชียงดาวอำเภอพร้าว อำเภอเสมิงอำเภอแม่วาง ดอยสะเก็ดอำเภอแม่ออนอำเภอสารภีอำเภอแม่แตงอำเภอชัยปราการเชียงดาวอำเภอพร้าวอำเภอฝางจะเป็นฝนกระจายตัวเป็นฝนเล็กน้อยค่ะตั้งแต่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์จะเป็นฝนบางเบาในวันนี้ปริมาณฝนเริ่มลดลงบริเวณภาคเหนือค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนสะสมในช่วงเช้าค่อนข้างน้อยเพราะมีมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1012 ถึง 1014 เริ่มพาดผ่านบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือลมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มพัดปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออกอากาศจะเริ่มแห้งจมตัวช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะเหลือฝนบางเบาเป็นฝนปรอยเกิดขึ้นได้เท่านั้นในจังหวัดนครพนมศรีสงครามนาว่าท่าอุเทนอำเภอเมืองนครพนมปลาปากวังยางนาแกเรนูนครธาตุพนม จังหวัดอุดรธานีจะมีฝนเล็กน้อยที่อุดรธานีตอนล่าง ได้แก่อำเภอเมือง กู่แก้ว ศรีธาตุ ชัยวาน วังสามหมอ กุมภวาปี โนนสะอาด และหนองแสง จังหวัดขอนแก่นจะมีฝนบางเบา ตั้งแต่ อำเภอเขาสวนกวาง น้ำพอง กระนวน ซำสูง อุบลรัตน์ ฝนปรอยเกิดขึ้นในบริเวณประเทศไทยทั้งภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มมีฝนเม็ดเล็ก ฝนปรอยเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีตั้งแต่ศรีเมืองใหม่พิบูลมังสาหาร อำเภอเมืองอุบลราชธานี สำโรง นาเยีย เดชอุดม น้ำยืน น้ำขุ่น ทุ่งศรีอุดม จะมีฝนได้เล็กน้อยค่ะ ส่วนจังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรลม พายุ ไพรบึง เบญจรักษ์ กันทรลักษ์ ปรางกู่ ภูสิงห์ จะมีฝนได้เล็กน้อยค่ะ จังหวัดสุรินทร์ ศรีขอรภูมิ สังขะ กาบเชิง ปราสาท มีฝนเล็กน้อย จังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ ฝนเริ่มลดน้อยลง เพราะมวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมาปกคลุม ช่วงประมาณ 21 นาฬิกาของวันที่ 16 จังหวัดหนองคาย อำเภอสังคม ศรีเชียงใหม่ โพตาก มีโอกาสเกิดฝนได้เล็กน้อยค่ะ จังหวัดอุดรธานีตอนบน นายูง น้ำโสม บ้านผือ กุดจับ มีโอกาสเกิดฝนปรอย เลยจะมีฝนที่เชียงคาน ปากชม อำเภอเมืองเลย นาด้วง เอราวัณ ผาขาว จังหวัดขอนแก่น ช่วงประมาณ 21 นาฬิกาจะมีฝนที่ชุมแพ สีชมพู เวียงเก่า หนองนาคำ ปริมาณฝนจะตกลดน้อยลง เป็นฝนปรอยเกิดขึ้นเท่านั้นในวันนี้ค่ะ จนถึงช่วงเช้าวันที่ 17 ตุลาคม เพราะมวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมเป็นวันแรก 16 ตุลาคม บริเวณภาคกลางช่วงเช้าเริ่มมีอากาศแจ่มใสค่ะ ท้องฟ้าค่อนข้างโปร่ง เข้าสู่ช่วงบ่าย จะมีฝนตกได้เพียงเล็กน้อยด้านหน้าเทือกเขา ในจังหวัดนครสวรรค์ อำเภอหนองบัว ไผ่สาลี อุทัยธานี ลานสัก บ้านไร่ กาญจนบุรี ทองผาภูมิ ไทรโยค ศรีสวัสดิ์ ปริมาณฝนเริ่มลดลงจนถึงช่วงค่ำของวันที่ 16 ใกล้กับแนวชายฝั่งประมาณ 23 นาฬิกาเป็นต้นไปจะมีฝนเกิดขึ้น เนื่องจากมีลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้าปกคลุมกาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐม กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ นนทบุรี ปทุมธานี ฝนจะเกิดขึ้นตั้งแต่ 23 นาฬิกาจนถึงประมาณ 2 นาฬิกาของวันที่ 17 ตุลาคมค่ะ ภาคตะวันออกช่วงเช้าในวันที่ 16 ตุลาคมฝนเริ่มลดน้อยลง มีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเป็นวันแรกในวันนี้ค่ะ ช่วงบ่ายจึงเกิดฝนได้เพียงบางเบาในจังหวัดสระแก้ว อำเภอตาพระยา โคกสูง อรัญญประเทศ คลองหาด วัฒนานคร จังหวัดฉะเชิงเทรา ท่าตะเกียบ สนามชัยเขต จังหวัดจันทบุรี อำเภอสอยดาว โป่งน้ำร้อน จังหวัดชลบุรี พัทยา สัตหีบ ระยอง บ้านฉาง นิคมพัฒนา อำเภอเมืองระยอง บ้านค่าย เป็นฝนปรอยในวันนี้สำหรับภาคตะวันออกจนถึงช่วงดึกค่ะ เช้าของวันที่ 17 จะมีฝนเล็กน้อยที่ชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา ภาคใต้ ช่วงเช้าของวันที่ 16 ตุลาคม อากาศจมตัว ฝนน้อยเข้าสู่ช่วงบ่ายจะเริ่มมีฝนตกบริเวณภาคใต้ตอนล่าง จากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดผ่านทะเลจีนใต้ เข้าปกคลุมภาคใต้ตอนล่าง มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะเป็นลมประจำทิศทางของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย เริ่มมีฝนโปรยตั้งแต่อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บางสะพานน้อย ชุมพรตั้งแต่ปะทิวท่าแซะอำเภอเมืองชุมพร สวีหลังสวน ทุ่งตะโกละแม สุราษฎร์ธานีอำเภอเมือง ท่าชนะ พุนพิน พนม เคียนซา กาญจนดิษฐ์ นครศรีธรรมราช สิชล ท่าศาลา อำเภอเมือง นครศรีธรรมราช ปากพนัง เชียนใหญ่ หัวไทร จังหวัดตรัง อำเภอเมืองตรัง รัศดา ห้วยยอด ย่านตาขาว จังหวัดพัทลุง อำเภอเมืองพัทลุง เขาชัยสน บางแก้ว ปากพยูน ตะโหมด กงหลา จังหวัดสงขลา ควนเนียง หาดใหญ่ รัตภูมิ คลองหอยโข่ง สะเดา นาทวี สะบ้าย้อย เทพา จังหวัดปัตตานี อำเภอเมืองปัตตานี ยะรัง ยะริง มายอ สายบุรี ไม้แก่น หนองจิก โคกโพ มีฝนเล็กน้อยค่ะ ส่วนจังหวัดยะลาจะมีฝนตกหนักที่อำเภอเมือง อำเภอรามัน กรงปีนัง บันนังสตา ส่วนทานโตและเบตง จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่โดยเฉพาะที่อำเภอเบตง จังหวัดนราธิวาสฝนจะตกหนักที่รือเสาะศรีสาคร จะแนะ ระแงะ สุคิริน อำเภอแว้ง สุไหงโกลก ช่วงประมาณ 14 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ปริมาณฝนภาคใต้จะเริ่มลดลงในช่วงประมาณ 20 นาฬิกาหลังจากนั้นบริเวณอ่าวไทย มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะเริ่มพัดปกคลุมทำให้เกิดฝนตกในบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง คลื่นลมอาจสูงขึ้น ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมเป็นต้นไป ขอให้พี่น้องชาวเรือบริเวณอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยค่ะ วันที่ 17 ช่วงบ่ายจนถึงค่ำบริเวณภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออก ยังมีโอกาสเกิดฝนได้เล็กน้อยในช่วงบ่ายจนถึงค่ำหลังจากนั้นในวันที่ 18 มวลอากาศเย็นจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมอย่างต่อเนื่อง ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศจะแห้งจมตัว ปริมาณฝนจะเริ่มลดน้อยลงตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคม โดยช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะเหลือฝนได้เล็กน้อย เป็นฝนโปรยเกิดขึ้นได้ ประเทศไทยมวลอากาศเย็นจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมตอนบนของไทยเมื่อมีพายุเคลื่อนตัวลงที่ทะเลจีนใต้ เจอกับมวลอากาศเย็นหรือลิ่มความกดอากาศสูง พายุจะเคลื่อนตัวต่ำลง หากเคลื่อนตัวสูงขึ้นปะทะกับมวลอากาศเย็นพายุจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วค่ะ เมื่อพายุเจอกับมวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลง เคลื่อนตัวต่ำลงมาที่บริเวณเกาะไหหลำลงสู่อ่าวตังเกีย ประเทศเวียดนาม สปป.ลาว และภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาจได้รับอิทธิพลจากพายุลูกนี้ เมื่อมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม พายุจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว ประเทศไทยจะเหลือฝนได้เล็กน้อย ฝั่งตะวันตกของไทยจะมีพายุก่อตัวช่วงประมาณ 26 ตุลาคมเป็นต้นไป ทำให้เกิดร่องมรสุมพาดผ่านที่ภาคใต้ ฝนจะตกหนักบริเวณภาคใต้ในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ